ท่านผู้ชมครับมีกิจกรรมน่าสนใจนะฮะสำหรับคนรักเวสป้า นี่
กล้วย เรียนแบบคุณยายสุกอ่ะ
หญ้าหยาดน้ำค้างยังไม่ต้องพิสูจน์อยู่แต่ที่พิสูจน์แล้วคือกล้วยน้ำว้าดีแน่
นี่ไงทานละอายุยืน
งอมไปไหมเนี่ยที่เอามาให้พี่เนี่ย
มันหวานมากค่ะเอามาจากบ้านเนี่ยมันเขียวๆแบบนี้นะเมื่อกี้ทีมงานหลายคนทานกล้วยน้องไบร์ทแล้วบอกหวานเจี๊ยบ
ฮะ เดี๋ยววางก่อน อยากจะอายุยืนกันเป็นแถว นะฮะเอา งานฉลองครบรอบ 65 ปีของเวสป้าในเมืองไทยเนี่ยน้องไบร์ทเขามีคนรักเวสป้า
ค่ะ
ตอนนี้ไปเยาวราชพี่ยังเห็นอยู่เลย
เนี่ย
นะฮะ ขี่เวสป้าเดิมเนี่ยขาจะกางหน่อยน้องไบร์ทคงนึกออก
ค่ะ
คนส่งของไงบางทีแล้วมันมีความเท่อยู่ เขาครบรอบ 65 ปีเวสป้านะฮะบริษัทเวสปีอาโอประเทศไทยจำกัดก็เลยจัดงานครบรอบ 65 ปีขึ้น ในคอนเซปต์ชื่อ
Bring Back Vespa ค่ะ
นี่ฮะ ก็มีคาราวานเวสป้าที่เขาจะทำให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียจากคนรักเวสป้าซึ่งต้องอาศัยคนรักเวสป้าไปร่วมงานนะฮะซึ่งจะเป็นงานรื่นเริง festival สไตล์อิตาเลียนการออกร้านขายของที่ระลึกของเวสป้าซุ้มเกมกิจกรรมรวมถึงศิลปินดนตรีอย่างนูโว โปโยคีเพลย์บอยเจ็ตเซตเตอร์
Jet Setter Squeeze Animal ละอองฟอง
นะฮะและยังมีกิจกรรมหมวกนิรภัยให้กับเด็กๆและเยาวชนในโครงการชื่อ
Help save one life by giving a child a helmet ค่ะ
นี่ฮะ
นี่
นี่คือหมวกนิรภัยแบบเด็กน่ารักไหม
ค่ะ น่ารักมากเดี๋ยวลองใส่
นะฮะ เขาส่งมาให้ดูเป็นน้องไบร์ท
ซิ ใส่ไม่ได้หัวโตเกินกว่าของเด็ก
นี่ฮะ
ค่ะ
จัดวันเสาร์นี้นะ17 มีนาคมที่ลานพระรูปบ่าย 2 โมง
ค่ะ
เคลื่อนพลคาราวานเพื่อจะไปสนามม้านางเลิ้ง 15 นาฬิกาและประตูสนามม้านางเลิ้งเปิดเวลา 16 นาฬิกา จะเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะฮะท่านผู้ชมคาราวานรวมพลคนรักเวสป้า ก็ลงทะเบียนได้รายละเอียดขึ้นให้ดูหน้าจอนะฮะ คนเข้าร่วมงานซื้อบัตร200 บาทแล้วก็รับเสื้อยืด โดยที่รายได้จะสมทบทุนเพื่อบริจาคหมวกนิรภัยให้กับเด็กและเยาวชน นี่คือเสื้อซึ่งจะได้พร้อมกับ ที่จะได้ถ้าเข้าไปในงานวันนั้นถ้าซื้อบัตรเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรามีอยู่10 ตัวฮะท่านผู้ชมฮะ มอบให้ท่านผู้ชม10 ท่าน 10 ท่าน เลือกที่สุดของข่าววันนี้นี่แหละจะร่วมไปกับเสื้อแฟนข่าวเลย
ค่ะ
ก็จะมีอีก10 ท่านที่มีเสื้อสวยดีเหมือนกันน้องไบร์ทฮะ
ใช่ลายสวยดีนะคะเนี่ยเขียนว่า65ปีเวสป้า
นี่ฮะ
นี่ด้านหลังก็มีลายเหมือนกัน
เวสป้า แล้วก็เชิญไปร่วมกิจกรรมก็จะมีภาพสวยๆออกมานะฮะ
ค่ะใช่
และที่สำคัญ
เพื่อความปลอดภัยด้วย
เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนี่แหละ
นี่
นี่ น้องไบร์ทคิดว่าพี่ใส่ได้ไหม ฮะ
นึกถึงคุณอะไรนะ
นี่ไง นี่ไง
รับสายไม่ถึง มันของเด็ก น้องไว้ก็รับไม่ได้
แล้วพี่แก่ตรงไหนอะ
จ้าจ้า
ฮะ
หัวใจวัยรุ่นค่ะ
ไปดูเหตุการณ์เดี๋ยวกลับมาดีกว่า 8:07 น.มีต่างประเทศน่าสนใจและมีเหตุการณ์